อย่างแรกที่เราจะพูดถึงขวดนมเนี่ยแนะนำก่อนเลยว่าขวดนม MAM นะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่กำลังเตรียมคลอดแล้วมองหาขวดนม ซึ่งเป็นคุณแม่ที่ตั้งใจว่าฉันจะให้นมจากเต้า แต่ว่าก็ต้องสลับกับขวดได้ด้วย เพราะอะไรเหตุผลหนึ่งที่คุณแม่ไม่ได้วางแผนไว้แต่แรกนะคะ ตั้งใจเลยล่ะโอ้โหปั๊มนมอย่างดี แล้วก็ให้น้องเข้าเต้าอย่างดี แต่ว่าดันไปเลือกจุกนมที่เล็กนะคะ เลือกขวดนมที่ผิดทำให้น้องมีอาการทั้งเป็นคอลิก แล้วก็ทำให้น้องไปติดจุกนมนะคะ พอน้องไปติดจุกนมน้องก็ไม่อยากเข้าเต้าคุณแม่แล้ว เพราะว่าวิธีการดูดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ให้ดูนะคะว่าวิธีการดูดของจุกนม MAM เป็นยังไงนะคะ อย่างแรกเราดูที่รูปทรงตรงนี้ก่อนนะคะ ทรงของจุกอะค่ะมันจะแบนนะคะ มันจะไม่กลมเวลาที่สอดเข้าไปในปากน้องอะค่ะ มันจะเหมือนหัวนมแม่ที่โดนปากน้องงับอยู่แล้วแบนลง น้องจะรู้สึกเลยว่าอันนี้เหมือน เพราะว่าเวลาที่หัวนมแม่ค่ะ เข้าไปในปากน้องนะคะ มันจะไม่ได้กลมอยู่ในปาก เพราะว่าผิวหนังของเราจะถูกริมฝีปากน้องนะคะ บีบลงให้มันแบนแบบนี้ นี่คืออย่างแรกที่ MAM ทำมา แล้วก็ตรงนี้นะคะของ MAM ค่ะ ถ้าคุณแม่มาสัมผัสนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนผิวหนัง แต่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นลื่นๆเหมือนจุกนมยี่ห้ออื่นทั่วไป แต่ MAM เป็นแบรนด์เดียวที่ทำตรงนี้นะคะ ให้เหมือนผิวหนังของคุณแม่ เดี๋ยวเราดูวิธีดูดกันด้วยค่ะ คือการเสมือนนะคะ ต้องเสมือนด้วยรูปทรง และเสมือนด้วยวิธีดูด เพราะว่าน้องเนี่ยค่ะ เวลาเขาดูดนะคะ เขาจะใช้ลิ้นแล้วก็ริมฝีปากนะคะ งับลานนมเดี๋ยวเราให้ดูคลิปนะคะค่ะ ก็คือตัวคลิปนะคะ เราจะเห็นว่าพี่บีบตรงลานนม แล้วก็ใช้ลิ้นดันขึ้น ดันลง น้ำเนี่ยก็จะไหลออกมา ขอดูอีกทีนึงค่ะ นะคะ ถ้าบีบตรงแค่หัวเนี่ย น้ำนมจะออกน้อย เราต้องงับที่ลานนม แล้วก็ใช้ลิ้นดันขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ พอน้องสลับกับเต้าแม่แล้วเนี่ย น้องก็จะไม่สับสน สามารถเข้าได้ทั้งเต้าแม่ แล้วก็สามารถใช้ขวดนมก็ได้ ใครป้อนก็ได้ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณแม่ติดธุระหรือว่าต้องอยู่กับคุณพ่อหรืออยู่กับพี่เลี้ยงนะคะ น้องเขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยค่ะ ก็นอกจากตัวจุกนมแล้วนะคะ ขวดนมยังมีการป้องกันโคลิกด้วยด้านล่างนี้ค่ะ รูระบายอากาศทั้งหมด 8 รูนี้นะคะ เป็นการป้องกันโคลิกแบบที่ MAM เขาจดสิทธิบัตรไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ถอดอันนี้ให้ดู ถ้าเราไม่มีวาล์วตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าอันเนี้ยมีรูอยู่ที่ใต้ขวดถึง 8 รูนี่นะคะ แล้วก็เราใส่วาล์วตัวนี้ลงไป วาล์วตัวนี้ค่ะจะเป็นการระบายอากาศเพื่อลดแรงดันในขวดนะคะ เวลาที่น้องดูดนะคะ อากาศเข้าทางก้นขวด แต่ว่าวาล์วเนี้ยก็จะช่วยลดแรงดันคิดง่ายๆค่ะ เวลาที่เราเจาะกระป๋องนมข้นหวานนะคะ เราจะเจาะ2รูขึ้นไป ยิ่งเจาะหลายรูนมข้นหวานจะไหลได้โฟลว์มาก หลักการเดียวกันค่ะ เวลาที่น้องใช้ขวดนม MAM อันนี้นะคะ น้องก็จะไม่มีแรงดันในท้องทำให้น้องไม่ท้องอืด แล้วก็การดูดของน้องนะคะ ก็จะไหลสม่ำเสมอ จะไม่มีการขาดตอนแบบเอ้ยดูดไปแล้วจุกฟีบต้องดึงออกมาแล้วก็ใส่ไปใหม่ แต่ว่าการดูดนมจากขวดนม MAM ค่ะ จะลื่นไหลเสมือนดูดจากเต้าแม่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแนะนำนะคะ ให้คุณแม่นะคะ สลับขวดนม MAM กับเต้าแม่ได้เลยค่ะ ทีนี้ขวดนม MAM นึ่งได้ในไมโครเวฟนะคะ คุณแม่ที่เดินทางนะคะ เดี๋ยวนี้มันมีไมโครเวฟทุกที่แล้ว เวลาที่เดินทางเนี่ยคุณแม่จะชอบมาก เพราะว่าเราสามารถนึ่งขวดนมในไมโครเวฟได้นะคะ เดี๋ยวดูวิธีการนึ่งนะคะ เราจะแทรกคลิปให้ดูเนาะ ก็คือเราจะใส่น้ำที่ฝาค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนใส่น้ำที่ฝาใส่วาล์วลงไป แล้วก็ใส่น้ำนะคะ วางจุกแล้วก็ตัว body ของเขาลงไป แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟค่ะ 3 นาที น้ำข้างในมันก็จะเดือดเป็นไอนะคะ แล้วก็แทนการฆ่าเชื้อ แทนการนึ่งหรือว่าแทนการเข้าเครื่อง UV ได้เลยค่ะ อันนี้ก็สะดวกมากสำหรับคุณแม่ที่แบบเดินทางบ่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องการประกอบ ขวดนม MAM นะคะ จะถอดประกอบได้ทั้งหมดเลย ล้างได้ทุกชิ้น ต้มนึ่งได้ทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราประกอบเอาคลิปที่ประกอบชัดๆให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพ นะคะ อันนี้เราก็ใส่วาล์วลงไปอย่าลืมใช้ 3 นิ้วกดวาล์วให้แน่นนะคะ แล้วก็ใส่แกนกลางเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาจุกนมนะคะ ประกอบกับตัวเกลียวข้างบนดึงให้แน่นนะคะ ให้เส้นที่ฐานเนี่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็ปิดฝาแค่นี้ค่ะ เหล่านี้เราก็จะล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าขวดนม MAM เนี่ยมีกี่ไซส์นะคะ ไซส์แรกที่แนะนำสำหรับน้องแรกเกิดจะเป็นไซส์นี้ค่ะ เป็นขวดนม 4 ออนซ์ ขวดนมไซส์นี้นะคะ จะมาพร้อมกับจุกเบอร์ 0 ที่เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ก็คือใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย เพราะว่าตัวจุกของเขาจะมีขนาดเล็กพิเศษ คือจุกเบอร์ 0 เนี่ยเพิ่ง launch ออกมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ MAM เนี่ยจะขายในยุโรปเป็นหลักนะคะ ซึ่งเด็กทางยุโรปอเมริกาเขาก็จะตัวใหญ่นิดนึงเนาะ พอหลังๆเราเปิดตลาดที่เอเชียค่ะ ลูกค้าก็เหมือน request ว่าแบบบางทีจุกมันอาจจะแบบใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราออกเบอร์ 0 มาก็เป็นที่ถูกใจกับคุณแม่ฝั่งเอเชียมากๆนะคะ จุกเนี่ยจะเล็กพิเศษแล้วก็ใช้ไปประมาณ 1-2 เดือนเราก็ค่อยขยับขึ้น ทีนี้คำถามที่พบบ่อยมากๆก็คือ เวลาที่น้องจะเปลี่ยนจุกอะค่ะ จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ดี จะสังเกตว่าที่แพ็กเกจนะคะ เขาจะมีบอกว่าอันนี้สำหรับเด็ก0 month เด็ก2 month แต่ถ้าที่พุงกลมเราจะแนะนำแบบนี้ค่ะว่าน้องแต่ละคนออกแรงดูดไม่เหมือนกัน เราไม่ต้องวัดลูกเรากับคนอื่น เราดูว่าจะเปลี่ยนจากเบอร์0เป็นเบอร์1เมื่อไหร่ เมื่อน้องดูดจนแก้มบุ๋มหรือว่าหายใจถี่ๆนะคะ แล้วก็พอสมมติว่าเบอร์0น้องดูดจนแก้มบุ๋มหายใจถี่ๆแล้ว ก็ขยับมาเป็น 5.5 ออนซ์ซึ่งจะมาพร้อมกับจุกเบอร์1ค่ะ ขวดนมแนะนำให้ใช้แล้วก็เปลี่ยนทุก 3-6 เดือนนะคะ แต่ว่าจุกนมเราเปลี่ยนตามความต้องการของน้อง ถ้าเกิดน้องเขาแบบไม่ทันใจแล้วเราก็ขยับเป็นไซส์ถัดไป ห้ามข้าม เนื่องจากถ้าเกิดข้ามจาก0แล้วคุณแม่บอกว่าตอนนี้น้อง 4 เดือนแล้ว จะข้ามไปเป็นเบอร์ 2 เลย ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะสำลักได้จากการที่มันไหลเร็วเกินไปค่ะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งที่จะเป็นป้องกันโคลิกนะคะ ก็คือไซส์นี้นะคะ 9 ออนซ์ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับจุกเบอร์ 2 นะคะ วิธีดูก็คือให้ดูตรงนี้นะคะ จะมีวงกลมอยู่ที่ฐานบอกว่าอันนี้เป็นเบอร์ 0 1 2 3 หรือ X นะคะ X เนี่ยจะใหญ่สุดแล้วก็จะมีจุก spill free ซึ่งจะเป็นลักษณะที่ไม่ดูดไม่ไหลค่ะ ก็คุณแม่สามารถเลือกให้ใช้งานได้ตรงกับความต้องการของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่ถนัดซื้อเป็นขวดเรามีเซต mini set แบบนี้นะคะ แนะนำซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับน้องตั้งแต่แรกเกิดค่ะ เพราะว่าในกล่องนี้นะคะจะมีขวดนมทั้ง 3 ขนาดที่พี่แนะนำไปเมื่อกี้ คุณแม่สามารถเลือกวัดได้เลยว่าตอนนี้น้องจะต้องใช้จุกเบอร์ไหน เพราะว่าในเซตเนี้ยค่ะจะมีทั้งจุกเบอร์ 0 1 2 เลย